ปวงข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม รำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้าบริษัท A-MA-TE ราสุผู้ผลิตรายการเกมถอดรหัส
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โอเคก็มา แชมป์ดีๆนะจ๊ะแพตตี้ ห้า สี่ สาม สอง ทีมสตีลเตรียมตัวกดไหมครับอ้าวครับ ตอบเลยครับ
มอบมอบเลย
ไม่ใช่ครับกอดอกครับทีมสตีล เตรียมตัว สตีล
สตีล ตอบครับ
เบอร์ยี่สิบครับ
กรอบครับ
คุณอะไรครับ
ชีต้าค่ะ
อ่าชีต้า คุณกรอบกรอบอ่ะถูกต้องครับ กรอบ ภาพแรกที่เป็นมือเนี่ยก็คือกรอกร
ใช่
เอามาผสมกับอบอบ กรอบ
กรอบ
อร่อยเลย
ค่ะ
โอ้ยไปอีก สี่พัน ครับ เดี๋ยวคุณชีต้านี่สะสมเท่าไหร่เรื่อยๆมานั่งแป๊บเดียวเอง
เท่าไหร่ครับ
แปดพันเหรอ
แปดพันนะฮะแต่ผมเชื่อว่านะฮะตอนนี้นะฮะแชมป์กำลังกรอบอยู่นะครับ
แปดพัน คุณอาร์ตเท่าไหร่แล้วครับ
แปดพันครับ
แปดพันคุณเซ้ง
ครับ
รวมของเก่า หมื่นหนึ่งแล้วครับ
โอ้โหแต่ละคน
เหลือ สี่พัน แล้วอ่ะ
แค่คำธรรมดาแพตตี้ยังมาได้เลยอ่ะต้องเอาคำราชาศัพท์มา
พี่อย่าพึ่งอะไร พี่ตู่เขาก็ไม่ได้เหมือนกันนะงงไหมล่ะ สี่พัน ตรงกลางครับ
เอ๊ะมันกดดันจริงๆอะ คิดไม่ออก
แต่ตอนนี้ต้องคิดให้ออกแล้วพี่
โอเค
อย่างน้อยเงินไม่เหลือแต่ขอเป็นแชมป์
พี่ชาคิดไม่แจกของหน่อยเหรอคะ
ไม่เลยนะ
ไม่แจกของหน่อยเหรอคะ
ยัง ตอบให้ได้ก่อนสิถึงค่อยแจกอยู่ดีไม่ไม่ตอบกันเลยแล้วจะให้แจกอะไรเรา
ได้ค่ะ
ตอบให้ได้ อืม รหัสภาพต่อไปนี้ครับ สองพยางค์ มา โอ้ ได้ทั้งคู่เกือบไปแล้วคุณพี่ตู่ครับตอบว่า
เด็ดขาดครับ
เด็ด ขาด ถูกต้อง แต่ แต่ว่าเมื่อกี้นี่นะครับผมเป็นตัวอย่างให้เห็นเลยว่าเกือบไปแล้วนะพี่แพตตี้ก็ได้เหมือนกันแต่พี่มั่นใจพี่อยู่กับตัวเองแล้วพี่เดินไป ตบอ่ะ
ช้าไปหน่อย
เมื่อกี้ถ้าเขาวิ่งไปก่อนเราแบบว่าอีกแค่เสี้ยววิเนี่ยเขาได้แล้วนะ เออ
ไม่เป็นไรขอสวยไว้ก่อน
เด็ดขาดนะครับภาพแรกชัดเจนเด็ดใบไม้นะฮะ
เสื้อที่ขาด
แล้วสองก็คือเสื้อขาด สองพยางค์ เด็ดขาด ได้ไป หกพัน
คุณชาคริตครับ
ครับ
ผมเชื่อว่าถ้าผมมี ถ้าผมมีไฟให้กดเนี่ยผมตกรอบแน่นอนครับ ผมตอบว่ายอดชายครับ
อ๋อเหมือนเด็ดเด็ดยอดยอดใบอย่างเงี้ยเหรอ โอ้คุณนี่ก็ดูละเอียดคุณคิดอะไรหรือเปล่าหรือว่าคุณไปยุ่งกับธูปของของของแพตตี้มากเกินไป
เออยอดชายก็ได้
แพตตี้ โชคดีนะที่เขายังตอบได้
ค่ะ
ทำให้เธอเนี่ยสามารถแบ่งโอกาสเป็นสองครั้งได้ หรืออาจจะมากกว่านั้น
ให้เขาสู้เลย
หรืออยากจะสู้เลยให้หมด สองพัน ยังไง
พี่ชาคริต ถ้าหนูทุ่มหมดเอาของมาก่อนได้ไหมล่ะคะ
สองพัน ให้แจกของ
ค่ะ
ยังตอบไม่ได้เลยสักคำนะแพตตี้
ข้อนี้แหละค่ะ
ข้อที่เธอจะได้ของถ้าฉันแจก
ใช่ค่ะ
อ่ะลองดูมา
เยี่ยม
ใครจ้างมาเป็นแบบ ตั๋วเครื่องบินไปกลับนะครับจาก Bangkok Airways กรุงเทพเชียงราย สองที่นั่ง หมดอายุเย็นนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าเป็นคุณแพตตี้นะครับ หมดอายุตอนทูบหมดนะฮะ
บ้าเหรอเขาเปิดไว้ให้แบลิดไว้ให้ยาว นะครับสามารถ พาคนของเธอไป เชียงราย หนาวนะอากาศเย็นเย็นผิงไฟโอ้ยไม่ดีเลยอยู่ในห้องกอดกันดีกว่าอุ่นกว่าตั้งเยอะ
ครับผม
นะ
ค่ะ
อยากได้ไหม
อยากได้ค่ะ
แต่เชื่อไหมพี่ตู่เขาก็อยากได้
ถูกนะแน่นอน
รหัสภาพต่อไปนี้นะครับสำหรับของรางวัลตั๋วเครื่องบินไปกับกรุงเทพเชียงรายสองที่นั่งจาก Bangkok Airways มี แปดพยางค์ ผู้เล่นสอง
คุณก็ตลกเหมือนกันนะคุณชาคริตครับ
เอาได้เนี่ย
มา
เอาละครับในข้อนี้ใครจะได้ไปเที่ยวเชียงรายฟรีๆกับบางกอกแอร์เวย์ในช่วงหน้ารู้กันแน่นอนครับ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหลินจือมิน เทสโก้โลตัส สถานีบริการน้ำมันพีที
มา ไม่มี steal นะครับวันนี้ ไม่มีเงินเดิมพัน ยากจริงๆอันเนี้ย
ยากยาก
ยากมากๆ
ปอบ
ปะถูกครับยังไงฮะพี่เซ้งปะอะไรฮะ
เป่า เป่า
ปะปะ ปะปน
เป่าวิ่ง
ถูกต้องปะปน เส้นปะไปปนอยู่ใน อ่าเส้นทึบ นะครับที่อยู่ที่หลอกหลอกกันเป็นวงกลมอย่างเงี้ยนะฮะในวงกลมที่มันเป็นเส้นทึบมันมีทั้งหมดสามเส้นและมีเส้นปะที่ปนอยู่ในนั้นด้วยปะปนแต่อันนี้ยาก
ได้ป่าเหมือนกัน ได้ป่าแต่ไม่ได้ ได้ป่าแต่ไม่ได้ปน
เออ
ได้ป่า <laughs> รู้ว่าป่าอยู่
ใช่
พนันไปแล้วไงเรา
ป่าเขียว
ถูกต้องตอนนี้ก็ ปะรอยรั่วนะลูกนะ โถกรุงเทพเชียงราย อ้าวไปครับขอบคุณมากครับพี่เหลิมครับ
โอเค
พลาดนะฮะพลาดไปนี่จริงๆเลยนะมีของรางวัลดีๆแบบนี้มาให้ ท้าก็ท้าเอง ของก็ไม่ได้เนาะ หมดตัวครับแพตตี้ลงมาเลย สองพัน ครับ
ค่ะ
เป็น สี่พัน ตรงกลาง แชมป์จะจากเราไปหรือเปล่าอยู่ที่รหัสภาพนี้ว่าเธอจะตอบได้ไหม ต้องตอบได้สถานเดียวเลยเนี่ย สี่พยางค์ มาครับ พี่ตู่ครับพี่ตู่ตอบว่า
ขยะมูลฝอยครับ
ขยะมูลฝอย ล้มแชมป์ ขยะมูลฝอยนะครับอันนี้ดูนะครับผมตอนนี้ต้องอธิบายนิดนึงว่าข้างหน้าเนี่ยฮะ รูปแรกคือภาพขยะชัดเจนนะครับขยะเยอะมากนะครับแล้วก็ภาพที่สองพระจันทร์เต็มดวงก็จริงๆมันก็คือมูลพระจันทร์คือมูลอยู่แล้วเราก็รู้ อันที่สามนี่ ฝอยขัดหม้อ สี่พยางค์ ขยะมูล ฝอย เฮ้ยนี่จบเท่นะ อ่ะยินดีด้วยครับพี่ตู่ครับแล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับน้องแพตตี้ด้วย แต่ถือว่าไม่น้อยหน้านะจากที่แบบไม่มีความมั่นใจในตัวเองแต่ว่ามานั่งอยู่ตรงนี้เพราะว่ารักและคิดถึงเพื่อนๆก็ไปไปมาก็ไม่ได้ใช้แรงอะไรมากนักยังมีเงินเก็บไป
ใช่ค่ะ
จากการเป็นแชมป์หนึ่งหมื่นจากที่นั่งสตีลอยู่หลายสมัยเนี่ยสี่พันหมื่นสี่พันโอ้โหยินดีด้วย ไปเพิ่มไปเพิ่มน้ำหนักนิดนึงไป นะดูแลสุขภาพหน่อยอ้าวลินจือมินครับ
ขอบคุณค่ะ
Thank you ค่ะ
ขอบคุณค่ะ รักพวกเธอนะ พวกเธอต้องสู้
เอาล่ะพี่ตู่ครับ
ครับ
ได้มาละหนึ่งสมัย คิดว่าอยู่นานแค่ไหน
วางถึงยี่สิบฮะ
หวังถึงยี่สิบแน่นอน
ครับ
และจะเป็นยี่สิบต่อไป
แน่นอนฮะ
แล้วเมื่อไหร่จะแก้ความกดดันที่มันเกิดขึ้นตรงนี้ได้พี่
มันก็คงต้องใช้ระยะเวลาแหละครับแต่ว่าผมบอกทุกคนเลยนะฮะที่นั่งสติลอยู่เก่งๆทั้งหลายเนี่ย ลงมานี่โดนทุกคนฮะ รับรองได้ฮะ ด้วยเวลาที่มันมีแค่ยี่สิบวิไม่ไม่มีใครเก่งเกินใครแน่นอนมันเป็นความรู้รอบตัวแล้วก็ความรู้ที่ ที่ลองใช้สติความคิดต่างๆมาจับเรียงกันแล้วก็แต่อาจจะต้องมีหน่อยในเรื่องของภาษา ทางอังกฤษและภาษาไทย
แต่บางอย่างบางอย่างก็เป็นคำเฉพาะที่บางครั้งมันอาจจะรู้เป็นบางคนหรือบางคนคิดว่าเฮ้ย
ในการแปลความหมาย ใช่ฮะมันเป็นเป็นศัพท์เฉพาะ
ใช่ก็ต้องมาดูกันมาเลยดีกว่าครับผม
ครับผม
แม่น่าเสียดายนะฮะแชมป์ของเรากลายเป็นขยะมูลฝอยไปแล้วนะครับ และน้อง
โอ้โห
คุณอ้อนครับผมเบอร์สามครับ จะบอกว่าพอมาเป็นคุณอ้อนแล้วนี่พี่ตู่บอกว่าไงโหเพิ่งมาวันนี้เอง
ใช่
แปลว่าอะไรคือจะส่งเขากลับแล้วเหรอ
มันก็ก็คงต้องเป็นอย่างนั้นนะฮะเดี๋ยวจะเหนื่อย
ไม่ไม่มีไม่มีการเสียสละอะไรอย่างเงี้ย
คือคนสวยคนควรได้พักผ่อนนะฮะ
อ๋อเดี๋ยวผมหาเงินล้านให้เอง
ใช่ครับแล้วค่อยว่ากัน
สั่งงาน อ่าคุณอ้อนครับ
ค่ะ
คิดว่าชาวและไหวพริบของเราเนี่ยจะสามารถทำให้เราขึ้นมาเป็นแชมป์แทนพี่ตู่ได้ไหม
ก็คิดว่าเขาแพ้เราตั้งแต่นั่งข้างเราแล้วค่ะ
โอ้โห
คือตอนนี้ผมจะบอกเลยว่ามันกลายเป็นว่าคุณต้องแข่งกับตัวเองแล้วแหละส่วนใหญ่แล้วว่าดูซิว่าคุณจะไปได้สู่กี่สมัย นะเกิดมาโฟกัสผิดที่บางทีมันก็นะอาจจะพลาดก็ได้
โอเวอร์
บางทีมันต้องอยู่กับตัวเองสมาธินะครับผมกับการที่เราต้องมาถอดรหัสภาพ กับ Davinci เงินล้านเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณจะทำเพื่อตัวเองหรือคุณทำเพื่อให้เขาไปได้เงินล้านก็ มันอยู่ที่คุณละตรงนี้ พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
เริ่มครับ เริ่มต้นกันด้วย หนึ่งหมื่น และลงมาตรงกลางคนละ สองพัน ครับ รหัสภาพชุดแรกครับมีสี่พยางค์ มา
แหมดูท่าคุณตู่นี่แชมป์หนึ่งสมัยหมาดๆของเราคงจะไม่มีความปราณีกับสาวสวยอย่างคุณอ้อนแน่นอนตอนนี้พักสักครู่เดี๋ยวมาสนุกกันต่อในช่วงหน้ากับ Davinci เกมถอดรหัส สนับสนุนโดย สุกี้ เอ็ม เค คูไลโพเบลสเปรย์บายโดนัท เพนกวินซิมเติมเงินอีโค
มา แชมป์ครับพี่ตู่ครับ
แมวแมวสีสวัสดครับ
แมวสีสวัสดถูกต้องครับ นะภาพแรกนะครับคุณแคทริยาอังกฤษนะฮะคุณแคทหรือก็ภาษาไทยก็แมวถ้าแปลมาตรงกลางชัดเจนสี และก็หน่วยสวัสดนะครับผมหรือว่าหน่วยสวัสดนั่นเองก็แมวสีสวัสด
ใช่
อ่าอย่างนี้ค่อยเรียกว่าแชมป์หน่อยอ้าวไปแล้ว สี่พัน ครับเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน ต่อกันเลยครับคุณอ้อนครับ จะสู้เท่าไหร่
แปดพัน
ขอเบาๆก่อนแล้วกันนะคะ สองพันค่ะ
เบาๆของเธอเธอยัง สองพัน นะ อ้าว สองพัน ก็ สองพัน ครับเป็น สี่พัน ใจถึงใจถึงอ่ะมาดูกันครับผม รหัสภาพชุดต่อไปครับ สามพยางค์ มาครับ สิบวินาทีครับ ข้างหลังรู้หรือยัง
ห้า สี่
โอ้
สาม สอง หนึ่ง ศูนย์
หมดเวลาครับผมพี่เหลิมเตรียม
กอดอกครับ
สตีล
ตอบครับตอบ
เบอร์ห้าครับ
คุณโบนัส ตอบครับตอบ
ช็อกโกแลตค่ะ
ช็อกโกแลต คุณโบนัสครับ
ค่ะ
ได้โบนัสไปแล้ว สี่พัน ภาพแรก มิสเตอร์เหลิมครับมิสเตอร์เหลิมครับมิสเตอร์เหลิมครับ ใจเย็นๆครับ
ก็น้องขอกอดผมผมก็เลยกอดนานๆ
อ๋อ
กลัวน้องเขาหนาวครับผม
ทำไมถึงช็อกโกแลต
ค่ะก็ภาพแรกเป็นภาพของช็อกอะค่ะ
ครับ
แล้วภาพที่สองก็เป็นโกฟุตบอลประตูค่ะ
ครับ
ภาพที่สามก็หนูแรด ช็อกโกแลต
ถูกต้องครับภาพแรกนะฮะช็อกนะฮะภาพที่สองคือโกนะฮะโกรักษาประตูภาพที่สามคือหนูหรือแรดภาษาอังกฤษแต่อย่างที่บอกครับถอดรหัสภาพคำที่ใกล้เคียงที่สุด ช็อกโกแลต กลายเป็นขนมซะเลย ก็เลยเป็นนะขนมหวานของคุณโบนัสไปเรียบร้อยรับไปแล้ว สี่พัน ครับทีม
ขอแสดงความยินดีกับคุณโบนัสนะครับแล้วก็แสดงความเสียใจกับคุณอีเลฟเว่นด้วยนะครับ
กดไม่ทันนะฮะต้องรีบกด แม่ ต้องบอกเลยว่าหลังๆนี่ทีม steal มาแรงมากทุกคนพร้อมที่จะ steal กันหมดแต่พอมายืนเป็นแชมป์แล้วความกดดันมันสูงเหลือเกิน มาดูกันเพราะหลังๆนี่ก็โอ้โหเป็นกันคนละหนึ่งสมัยไม่ถึงสองสมัยก็หลุด
ความหนูไม่ออกฮะช็อกโกได้แล้วผมลืมไป
ไม่เป็นไรครับลองมาดูกันต่อครับยังมีเงินที่จะต้องสู้กันต่อไปนะฮะยังไม่หมดคนละ สองพัน ครับเป็น สี่พัน รหัสภาพต่อไปนะครับ สองพยางค์ มา
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์
กอดอกครับทีมสตีล และสตีล
เจ๊ครับตอบครับ
ผ้าไตรครับ
ผ้าไตร
โอ้ยจะบวช
สามภาพภาพแรกก็ผ้าภาพที่สองก็ผ้าภาพที่สามก็ผ้าไตรแปลว่าสามผ้าไตรถูกต้อง แม่ ไปอีก สี่พัน แล้ว
หมดยังคะเนี่ย
เมื่อกี้
กำลังจะบวชพอดีด้วยฮะ
อะไรนะ
กำลังจะไปบวชพอดีด้วยครับ
กำลังจะไปบวชพอดีอนุโมทนาบุญนะครับ
สาธุชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
เจเรมี่ฮะ
เจเรมี่นะฮะ
เจเรมี่นะฮะได้ไปแล้วนะครับ สี่พัน บาทเป็นยังไงครับตอนนี้ข้างหน้า
แย่
คิดไม่ออกค่ะตอนนี้
แย่มาก
ข้อนี้ผมข้อนี้ผมเคืองแชมป์มากๆเลยนะฮะ
ครับ
เหมาะกับเขาที่สุดแล้วนะฮะ
เจ้าอาวาสเจ้าอาวาสมาเอง
ภาคใต้นะครับเขาน่าจะตอบได้นะครับ
หลงจีนหลงจีน
ครับผม
ตอนนี้นะพี่ตู่มีอยู่ แปดพัน นะฮะคุณอ้อนเหลืออยู่ สี่พัน เมื่อกี้ไม่มีใครตอบได้ สี่พัน ตรงกลางครับ ซึ่งทำให้คุณอ้อนเหลือแค่ สองพัน นะฮะ
เร็วจัง
เร็วจัง
เร็วจัง อ่ะ มารหัสภาพต่อไปครับ โอ้โห น่าจะได้นะนี่ห้าพยางค์ ถนัดเลยนี้นะครับสำหรับพี่ตู่แต่เดี๋ยวลองมาดู ห้าพยางค์นะครับ มาครับ ทีมสตีลนะฮะมีคนมั่นใจแล้วนะครับแต่เวลาไม่คอยใครนะครับข้างหน้ายังไงสิบวิแล้วนะครับเพราะข้างหลังรออยู่นะครับตอนนี้ทีมสตีล
ในข้อนี้หลายท่านคงมีคำตอบอยู่แล้วแน่นอนแต่ว่าจะไขรหัสลับของเราได้หรือไม่นั้นต้องมาติดตามกันต่อสัปดาห์หน้าห้ามพลาดครับ
สวัสดีค่ะรายการ Davinci เกมถอดรหัสเรากำลังตามหาผู้โชคดีที่จะร่วมถอดรหัสกับเราว่าแล้วไปตามหาผู้โชคดีกันค่ะไปเลย สวัสดีค่ะจากรายการ Davinci เกมถอดรหัสนะคะ ตั้งใจมาเติมน้ำมันอะไรคะ
แก๊สโซฮอล์ครับ
แล้วตั้งใจมาเติมเท่าไหร่คะ
ห้าร้อยครับ
อยากเติมน้ำมันฟรีๆไหม
ครับ
งั้นเชิญลงมาเลยมีเวลาอยู่ยี่สิบวินาทีพร้อมนะคะ เริ่มค่ะสองพยางค์นี้ลูกใครคะลูกใครลูกใคร
หอยหอยแชท
หอยหอยแชทหอยแชทยังไม่ถูกค่ะสองหอยมือถือมันยังไม่ใช่คำค่ะหอยหอยอะไรคะหอย
หอยลาย
หอยลายถูกต้องค่ะคุณอาจเป็นผู้โชคดีแบบนี้นะคะแล้วพบกันค่ะที่ปั๊มพีทีทั่วประเทศ